ลองคอก่อนพี่น้องมีไข่ไหมครับนี่ ไข่เพิ่นเห็นบ่ เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่ากวางเอาต้มกบนะครับมาฝากพี่น้องนะครับเป็นต้มกบนาเด้พี่น้องครับ ต้มกบนาก็สิหัวเป็นต้มกบนาเพราะว่า เอามาจากทางบ้านจ่ากวางนะครับพี่น้อง แม่จ่ากวางเพิ่นไปหา ผมก็เลยให้เพิ่นฟิตแข็งเอามาฝากจ่ากวางนะครับเนาะ กะเป็นกบหน้าบ้านเฮาพี่น้องเนื้อแข็งคักพุ่น มีไข่นำดิ ไข่ อันนี้แจ่วแมงดาพี่น้อง เป็นแมงดาตลาดซื้อมา เขียนชื่อไว้พร้อมพี่น้องแจ่วแมงดา <laughs> มามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันกับจ่ากวางเอาใส่ สดเผ็ดๆน้ำจักนิดนึง มามาพี่น้องมาต้มกบ ขอนำแจ่วก่อนพี่น้อง แจ่วแมงดา <laughs> ลองคอก่อนพี่น้องมีไข่ไหมครับนี่ ไข่เพิ่นเห็นบ่ เดี๋ยว ไข่กบ เนื้อมันสิแข็งๆพี่น้องก็เป็นกบนา บ้านเฮา ตัวมันใหญ่ บดบ่ได้พี่น้องครับ ใหญ่ก็บ่บดนะพี่น้อง <laughs> เอาแต่หม่องเนื้อมันกินได้ คันตัวน้อยก็บดเลยพี่น้อง อันนี้เป็นผักขะแยงพี่น้อง หอมๆ ผักขะแยง สาน้ำที่พี่น้อง <laughs> เนี่ยมันตัวน้อย เข้าเครื่องเลยครับ ให้เพิ่นเอามาละบาดนี้จ่ากวางก็เอามาฟิตแข็งไว้พี่น้องครับ <laughs> ยามเฮ็ดคลิปจังเอาออกมาพี่น้อง ต้องฟิตไว้ครับ พี่น้องขอลาบเป็ด ให้จังหวะจ่ากวางดีๆกันเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจ่ากวางสิเฮ็ดมาฝาก เอาตั้งแต่ขบวนการอิหยังก็ถลกหนังบ่พี่น้อง <laughs> ตั้งแต่กระบวนการถลกหนัง โอ้ ไข่บ่น้องบ่ มันแข็งๆครับพี่น้อง แต่มันกบนาดีเห็นไหม เนื้อมันสิเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ เป็นกบเลี้ยงมันสิเอเล่ไปเลยพี่น้องเนื้อ ปานเนื้อไก่มันนะพี่น้อง เอาพี่น้องครับแซ่บคือเก่านะครับตามสูตรตามสไตล์ของช่องจ่ากวางนะครับต้มกบนานะครับจากบ้าน ของแม่จ่ากวางนะครับเพิ่นฝากมาให้จ่ากวางก็มาฟิตแข็งไว้พี่น้องมีอึ่งน้ำพี่น้อง แต่ว่าที่เอาค่อยๆเอามาเฮ็ดฝากพี่ตอนน้องเรื่อยๆนะครับเนาะพี่น้อง กะ ผู้ที่ทักมาหลังบ้านนะพี่น้อง ในเรื่องของอีหยัง เว็บเวิบอีหยังพี่น้อง จ่ากวางบ่รับทุกๆ อย่างเด้อพี่น้อง บ่ต้องทักมาหาจ่ากวางนะครับ จ่ากวางเฮ็ดคลิปนำเสนอเมนูอาหาร เฮ็ดคลิปสไตล์จ่ากวางแบบม่วนๆ แซ่บๆ นะครับ จ่ากวางขออนุญาตหลายๆ แล้วก็ขอบพระคุณหลายๆ ที่ให้การสนใจนะครับ ช่องของจ่ากวางนะครับ จ่ากวางบ่รับเด้อพี่น้องครับ บ่รับทุกๆ กรณีครับ เฮ็ดจังซี่แหละครับพี่น้อง ไปเรื่อยตามสไตล์ของจ่ากวางเองนะครับเนาะ บางลีลา บางคำเว้า บางรูปแบบของการนำเสนอคลิป อาจสิบ่เหมาะสมนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนจ่ากวางทุกๆ ช่องทางนะครับ พบพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง ในคลิปหน้า จ่ากวางสิเอากับข้าวกับน้ำแบบใดมาฝากพี่ต้อนน้องอีก สำหรับคลิปนี้ พอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ